สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้แอดมินช่องเลขเด่นข่าวดัง ขอนำเสนอสถิติเลขท้ายสองตัวที่ออกในเดือนมกราคมย้อนหลัง ยี่สิบ ปีมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อัปเดตสถิติก่อนออกในงวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ เลขที่ออกซ้ำบ่อยที่สุดจากทั้งหมด สิบเจ็ด งวดมีดังนี้นะครับ อันดับที่หนึ่ง ออกทั้งหมด สอง ครั้ง เลขที่ออกคือ ศูนย์แปด สองห้า ห้าศูนย์ และ แปดหนึ่ง อันดับที่สอง ออกซ้ำหนึ่งครั้ง เลขที่ออกมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งห้า สองสาม สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าห้า หกหนึ่ง หกห้า หกแปด เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าเก้า มาดู เลขรวมสองหลักนะครับ ตั้งแต่เลขศูนย์จนถึงเลขเก้า มีเลขออกซ้ำดังต่อไปนี้นะครับ เลขศูนย์ออกซ้ำทั้งหมด สี่ ครั้ง เลขหนึ่งออกซ้ำ สี่ ครั้ง เลขสองออกซ้ำ ห้า ครั้ง เลขสามออกซ้ำ หนึ่ง ครั้ง เลขสี่ออกซ้ำ สอง ครั้ง เลขห้าออกซ้ำ เก้า ครั้ง เลขหกออกซ้ำ ห้า ครั้ง เลขเจ็ดออกซ้ำ สี่ ครั้ง เลขแปดออกซ้ำ ห้า ครั้ง และเลขเก้าออกซ้ำ สาม ครั้ง สรุปรวมสองหลักนะครับ สาม อันดับแรก อันดับที่หนึ่ง เลขที่ออกซ้ำบ่อยมากที่สุดคือเลขห้า อันดับที่สอง คือเลขสอง หก และแปด อันดับที่สาม คือเลข ศูนย์ หนึ่ง และเจ็ด ต่อไปเรามาดูแยกหลักนะครับ ในหลักที่สิบ ตั้งแต่เลขศูนย์จนถึงเลขเก้า มีเลขออกซ้ำดังต่อไปนี้ เลขศูนย์ออกซ้ำทั้งหมดสองครั้ง เลขหนึ่งออกซ้ำ หนึ่งครั้ง เลขสองออกซ้ำ สามครั้ง เลขสามออกซ้ำ ศูนย์ครั้ง เลขสี่ออกซ้ำ หนึ่งครั้ง เลขห้าออกซ้ำ สี่ครั้ง เลขหกออกซ้ำ สี่ครั้ง เลขเจ็ดออกซ้ำ สองครั้ง เลขแปดออกซ้ำ สองครั้ง และเลขเก้าออกซ้ำ สองครั้ง สรุปสามอันดับแรกของหลักสิบ อันดับที่หนึ่ง ได้แก่เลข ห้า และเลขหกนะครับ อันดับที่สอง เลข สอง และอันดับที่สาม เลข ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เรามาดูหลักหน่วยนะครับ ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้ามีเลขออกซ้ำดังต่อไปนี้นะครับ เลขศูนย์ สองครั้ง เลขหนึ่งออก สามครั้ง เลขสองออก สองครั้ง เลขสามออก หนึ่งครั้ง เลขสี่ออก หนึ่งครั้ง เลขห้าออก ห้าครั้ง เลขหกออก หนึ่งครั้ง เลขเจ็ดออก สองครั้ง เลขแปดออก สามครั้ง เลขเก้าออก หนึ่งครั้ง สรุปสามอันดับแรก เลขที่ออกซ้ำบ่อยในหลักหน่วยนะครับ อันดับที่หนึ่งคือ เลขห้า อันดับที่สองคือ เลขหนึ่งกับเลขแปด และอันดับที่สามคือ เลขศูนย์ เลขสอง และเลขเจ็ดครับ สรุปสถิติรางวัลเลขท้ายสองตัวที่ออกในเดือนมกราคม ย้อนหลัง ยี่สิบ ปี รวม สิบเจ็ด งวดเป็นดังนี้นะครับ เลขที่ออกซ้ำบ่อยมากที่สุดคือ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ และ แปด หนึ่ง ครับ รวมสองหลักเลขที่ออกซ้ำมากที่สุดก็คือเลข ห้า หลักสิบ เลขที่ออกซ้ำมากที่สุดคือ ห้า และ หก และหลักหน่วย เลขที่ออกซ้ำมากที่สุดคือเลข ห้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินช่องเลขเด่นข่าวดังด้วยนะครับ หากมีข่าวอะไรเด่น เลขอะไรดัง แอดมินช่องเลขเด่นข่าวดัง จะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ